จุดเริ่มต้นมาจากแนวความคิดที่ว่าเราจะทำยังไงให้เครื่องทำน้ำแข็งหลอดของเราใช้งานง่าย ใครๆก็ได้สามารถเดินเครื่องได้ โปรเจกต์นี้เราได้พัฒนามานานกว่า 10 ปีแล้วนะครับ โดยการรวบรวมเอาผู้ชำนาญการแต่ละสาขาวิชาชีพด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรเครื่องกล วิศวกรกระบวนการ วิศวกรไอที รวมถึงนักพัฒนา Software ร่วมมือกันทำจนงานนี้สำเร็จขึ้นมาครับ โดยเราแยกออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือ Software สำหรับควบคุมเครื่อง ส่วนนี้จะรวบรวมกระบวนการต่างๆ มาใช้เป็น Software ควบคุมแทนคน ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเริ่มเดินเครื่อง กระบวนการการเดินเครื่อง การหยุดเครื่อง โดยเราจำลองสถานการณ์มากกว่า 30 สถานการณ์ เพื่อให้เครื่องสามารถใช้งานง่าย เพียงแค่กดปุ่มเพียงปุ่มเดียวครับ ส่วนที่ 2 เป็น Software สำหรับการแจ้งเตือนให้คำแนะนำและการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ โดยส่วนนี้สามารถแสดงผลได้ผ่านตัวมือถือ แท็บเล็ต PC เราจะมีการอัปเดต Software นะครับ เหมือนโทรศัพท์มือถือ เมื่อเรามีฟีเจอร์ใหม่ๆ หรือวิธีการใหม่ๆ เราสามารถอัปเดตได้โดยอัตโนมัติครับ เราให้ความสำคัญกับผู้ใช้งานเป็นสิ่งแรก เราต้องการให้ผู้ใช้งานใช้งานง่าย เมื่อเครื่องจักรมีปัญหาก็จะมีการแจ้งเตือนผ่าน LINE แอปพลิเคชัน มีการดูข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของเครื่อง ข้อมูลการผลิต โดยที่ผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่หน้าไซต์งาน อยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ครับ ผมเชื่อว่าเครื่องทำน้ำแข็ง Patkol Smart Tube Ice จะเป็นจุดเปลี่ยนของอุตสาหกรรมน้ำแข็งไทยต่อไป
เครื่องทำน้ำแข็งหลอดอัจฉริยะใช้งานง่ายเพื่อธุรกิจที่มั่นคง